Honda City Type Z น้ำมันรั่วนะครับคุณผู้ชม รั่วออกมาแถวๆตรงนี้นะครับ ไหลเยิ้มลงไปข้างล่างเลย ดึงออกมาเลย ชะดานะครับ อันนี้เป็นวาล์วนะครับ วาล์วน้ำมันนะครับผม เสร็จแล้วใช้ได้ ตากล้องเห็นไหม
เห็น ร้อนจริงดิ
ใช่ ร้อนมาก